อ่ะโอเคครับสวัสดีครับได้ครับเดี๋ยวไปลองกันดูหน่อย เอาแบบแปดสิบพอนะ
ลองไปเลย ไม่ไม่พัง
<laughs> ได้ได้ครับ
รถมันศูนย์จุดห้าไม่พังแน่นอนแช่ได้เลย ผมยังแช่จมไม้
ได้ได้เดี๋ยวลองดูลองลองดู เอ บี เอส ทำงานนะพี่นะ ลองดู โอ้โห โคตรเท่เลย โอ้ยเย้ยโอ้ยน่ากลัวว่ะ รถยังอ่ามันจูนยังยัง อ่าเขาเรียกว่ายังไงนะ มันอ่าช่วงหัวคันเร่งมันจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอพอรถมันลอยลำไปแล้วมันก็ปกตินะครับ ไม่ได้มันฟิวดู ดูฟิวฟิวฟิวเฮ้ยมาผิดซอยหรือเปล่าวะซอยแล้วมาผิดซอยแล้ว อันนี้มันหมักน้ำมันนะครับน่าจะต้นหนาแน่เลย ต้นหนาแล้วพอพอต้นมันหนาแล้วรถรถมันสตาร์ทยากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวออกออกตรงนี้โอ้โหรถยนต์ดินฟิว พี่ออกไหนพี่เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพุ่งพุ่ง โอ้แยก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  ฟิวฟิวโอ้โหโคตรเท่เลย ท่อนล่างต้องแข็งแรงนะครับรถรถทำเขาเรียกว่ารถรถทำเทอร์โบเนี่ยท่อนล่างต้องแข็งแรงนะ มันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์คันเร่งครับถ้าสมมติเรา เราบิดพ้นในเปอร์เซ็นต์คันเร่งตรงนั้นไปนะรถมันก็พุ่งเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยรถมันพุ่งเลย เราต้องบิดให้พ้นเปอร์เซ็นต์คันเร่งมันมันมันอยู่ประมาณสักสามสี่พันเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยแต่แถวเนี้ยอันนี้ยังปกติอยู่แต่ว่าถ้าเราแบบ เปิดคันเร่งน้อยครับมันจะรถมันจะดับ ลองดู นะก่อกอไว้ก่อน รถรถรถที่จะทำเทอร์โบนะครับบอกแล้วว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับรายละเอียดมันเยอะไม่ใช่ว่านึกจะใส่ก็ใส่ได้นะครับเทอร์โบมันขึ้นอยู่กับอ่ากำลังรถด้วยดู โอ้แม่งเวลารถจะไปก็คือพุ่งเลยโอ้โห โอ้โหฟิวฟิว โอ้โห เอานะ อืมอืม อืมอืม น้ำลายย้อย อย่างมันเลย ออกทางไหนวะเนี่ย ต้องออกถนนใหญ่ดูครับ แต่ถ้ามีถนนให้ยาวๆรู้เรื่องเลยนะผมบอก นี่ถ้าไม่เที่ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอยู่เนี่ยผมว่า ขี่ได้นานแล้วนะนี่เที่ยวเลี้ยวเที่ยวเลี้ยวอยู่ แล้วถนนใหญ่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย บูทขึ้นบูทขึ้น โอ้ แม่งโคตรเท่เลย อ่านเราลองถนนใหญ่ดูครับแต่ว่าก็เอาพอประมาณนั้นรถไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ไม่ใช่รถตัวเอง โอ้โหน่ากลัว โอ้ยกลับรถกลับรถดีกว่า รถเยอะเว้ย โอ้กลับรถไม่ได้ว่ะรถโคตรเยอะ ตอนนี้มันเป็นเวลาเขาเลิกเลิกเลิกงานกันด้วยนะครับคนทำงานโอ้กลับไม่ได้กลับไม่ได้ กลับรถก่อนกลับรถก่อน เอาไป โคตรชอบเสียงเลย เอาแบบพอประมาณนะพอประมาณ รถพี่เขาครับ ไอ้ปังไม่ปังหรอกกลัวเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยครับอ่ะสำหรับไปนะโอ้รถใหม่อีกแล้ว อยากได้ฟอร์ซ่าสักคันเลยว่าขี่คันนี้แต่เอาเป็นธรรมดาวะนะเอาเป็นระบบน้ำมันพอไม่เอาไม่เอาระบบอัดอากาศ โอ้โห โคตรแรงโคตรแรง โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่หนักด้วยนะ โอ้โห เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยโอ้โหรถเยอะเกิน ผมกอคันเร่งแล้วก็กำเบรกไว้ครับกลัวรถดับ รถดับไม่ซวยเนี่ยดูรถเยอะดิ แต่พอรถมันล่องไปแล้วมันก็ขี่ง่ายครับมันจะยากตอนแบบเวลาเราจะเลี้ยวความเร็วมันต่ำๆแบบเนี้ยมันจะขี่มันจะรถมันจะขี่ยากนะครับ ถ้าความเร็วท้ายอะไรนี่ไม่เป็นเลยเลยมันจะมันจะเป็นช่วงที่แบบว่าอะไรไงช่วงเราออกตัวหรือว่าความเร็วต่ำๆแบบเนี้ยมันจะขี่ยากนะครับเพราะตอนอยู่บนไดโน่เราเราปั่นในรอบสูงไงเราไม่ได้อ่าพี่ก็ไม่ได้ปั่นตอนรอบรอบต่ำไงครับมันเลยก็อ่ะมันจะเป็นสาเหตุนี้นะ แต่ถามว่าวิ่งแรงไหมแรงครับแรงแรงแต่ว่าต้องลองความเร็วท้ายอย่างเดียวแต่ตอนนี้ที่รู้ๆนะครับรถมากชิปโคตรโคตรเลยครับ โอ้โหรถเยอะจริงๆ อยู่เทิร์นกลับอยู่เทิร์นกลับก่อน อืม เอาจัดไป ซอยไหนแล้ววะ สีด่านสาม โอ้โหอย่างดึงเลย โอ้อย่างดึงเลยลูกพี่ครับ อืม
ต้มสวยมาใหม่ๆ ต้มต้องจ่ายไปป่าแล้ว
โอ้ย อย่างดึงอ่ะเพื่อน ผมไม่ค่อยพูดอะไรเยอะนะเพราะต้องมีสมาธิหน่อยขับรถ เนี่ยซอยสีด่าน นี่ไหมวะเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้โห ขับยากนะยอมรับว่าเป็นรถที่ขับยากมาก อ้อ ฟิวฟิวฟิวเป็นไงดู ดูดูเป็นไง โอ้โห นี่แหละฝีมือคนไทย ฝีมือช่างซ่อมแอร์ <laughs> โหดเกิน <laughs> รถเยอะไปไหนพี่แต่โอเคมันขึ้นมันปื๊ดปื๊ดปื๊ดมันขึ้นเร็วอ่ะ โอ้โอเควัยรุ่นไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน นะผมไปละสวัสดีครับ